สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลชนกมีใจใส
ดิฉันนางสาวธิดาพรเทศศรีหา
ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมสิ่งแวดล้อมในโครงการสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ โรงเรียน Laoyainakha Wittayakom ของเราได้ดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา โดยรณรงค์ลดเลิกการใช้ถุงพลาสติกและโฟม โดยหันมาใช้กระทงใบตอง หรือบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแทน และใช้ถุงผ้าหรือกระเป๋าแทนการใช้ถุงพลาสติกค่ะ
การจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม มีการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้แห้ง และทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาใช้ในการบรรจุน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
และนักเรียนยังได้นำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงสภาพดิน ก่อนการปลูกพืชและบำรุงต้นพืช ในกิจกรรมปลูกพืชผักปลอดสารพิษ ไว้เพื่อบริโภคและจำหน่ายสร้างรายได้ ซึ่งพืชผักที่พวกเราปลูกนั้นปลอดสารเคมี ปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนของเราได้ดำเนินงานในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยจัดกิจกรรมการปลูกพืชสมุนไพรป่า การปลูกต้นไม้บริเวณสวนหย่อม และปรับภูมิทัศน์ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของตนเองค่ะ และการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ในโครงการสวนพุทธศาสตร์โรงเรียนค่ะ